สวัสดีครับผมเซลนพอีซูซุ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 วันนี้ก็จะเป็นวันเปิดตัวของรถรุ่นนี้ของเรานะครับ 2.2 Max Force นี่วันนี้ก็ มีลูกค้าพร้อมรับรถเลย แต่งหล่อๆสวยๆ เป็นสีเทาใหม่ด้วย คันนี้จะเป็นเกรด Z นะครับ ล้อเดิมเป็นขอบ 18 คันนี้ก็เปลี่ยนเป็นล้อ 18 ลายสวยงาม ล้อซิ่งนะครับ ค่าตัวของเขาสีเทาตัวนี้ 952,000 บาท สีเทาใหม่ สวยๆเลย ก็เป็นกำหนดวันรับรถของลูกค้าวันนี้พอดีเลย เดิมทีลูกค้าท่านนี้จองรุ่นเครื่องยนต์ 1,900 ไว้นะครับ พอดีเกรด Z เครื่องยนต์ 1,900 เนี่ยรถหมด ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวใหม่เครื่องยนต์ใหม่ 2.2 เลย ก็ได้รับรถวันนี้เลยพร้อมกับวันเปิดตัวเลย ตรงกับวันที่ 28 นี้ นี่แต่งแม็กสวยๆ เดี๋ยวมาเจาะสเปคตัวล้อแม็กกันพาดูรถ นี่บอกตรงนี้นะครับสำหรับรุ่นของรถ 2.2 Max Force เกรด Z สีเทาใหม่ด้วย เป็นคันแรกของโชว์รูมเลยสำหรับเจ้าเกรด Z เครื่องยนต์ 2.2 ตัวล้อแม็กนี่เป็น TE ตัวก้านยก หยอดแดงก้านยกนะฮะ เป็นขอบ 18 เหมือนเดิม เป็นแบบดำเงา งานตัวนี้จะ มีงานตัวหลายแบบนะครับสำหรับตัวก้านยกเนี่ยมีหลายสีลูกค้าก็เลือกเอา สีน้ำตาลทอง สีดำเงา สีดำด้านมีหมดเลย ล้อแม็ก 18 อุปกรณ์ตกแต่งทั่วๆไป นี่รับรถเป็นคันแรกเลยสำหรับลูกค้าท่านนี้เกรด Z ตัวเครื่องยนต์ 2.2 โปรโมชั่นรถรุ่นนี้นะครับสำหรับเจ้าเกรด Z 2.2 เนี่ย เงินดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาท โปรโมชั่นก็ถือว่า ใกล้เคียงกับตัวเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ เพราะว่า ในส่วนของราคารถ ปรับขึ้นมานิดหน่อยเอง เพราะว่ารูปร่างหน้าตารูปโฉมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ก็หลักๆจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบส่งกำลัง เทอร์โบระบบอัดอากาศใหม่ ราคาเลยปรับขึ้นมาเยอะ แต่จัดได้ว่าในเรื่องของสมรรถนะนี่แรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นเยอะเลยสำหรับตัว 2.2 นี่มาพามาชมเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับ 2.2 คันแรกของโชว์รูม ตรงกับวันเปิดตัวพอดีเลย เดี๋ยวรีวิว ให้รับชมรถคันอื่นอีกนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม